สวัสดีครับผมเพื่อนชาว Honkai Star Rail ทุกท่านกันด้วยนะ ก็วันนี้กับผม bigYOU นะ แล้วก็จะพาผมมาแนะนำผมการเล่นของ Aglaea นะ แล้วก็ทีมเล็กๆน้อยๆนะผมจากช่องลิงแบบผมนะ คือถ้าเอาแบบคนที่แบบหาข้อมูลแบบเต็ม max อย่างนั้นนะคือผมก็จะมีการแบบคูณตัวนู้นตัวนี้นะครับผมว่า damage มันทำได้เท่าไหร่จากตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็หุ่นนั้นจะเร่ง action ตอนไหน แล้วก็ speed แบบต้องประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผมขอไม่อนุญาตพูดถึงข้อมูลตรงนั้นละกันเพื่อที่จะไม่ลิงจนเกินไป แล้วก็ทุกคนนั้นจะไม่ต้องใช้สมองจนเกินไป มันถึงจะเป็นเกมแนว turn-based แนวทั่วไป คือมันมีคนหลายประเภทนะครับผมที่ เล่นไง ไม่ใช่มีแค่ประเภทเดียวแบบอย่างพวกเราแบบเป็นลิงไงอย่างนี้ ถ้าผมทำแบบนั้นน่ะ คือมันก็จะเกินไป ผมก็เลยแบบdrop ตัวเองลงมานิดนึงแล้วกัน ให้ข้อมูลแค่ทุกคนเข้าใจก็พอ คือเราว่าก็จะมีตาราง Daily Crafter แล้วก็ LC ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นการ test แค่ LC 2 อันนะครับผมคือ LC ประจำตัวกับ LCVP R1 เท่านั้นนะ ส่วน R5 ผมได้คูณบวกลบเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนก็เชิญรับชมกันได้เลยนะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปลุยเลยนะครับไป ก็สำหรับตัวละคร Aglaea นะครับผมจะไม่ได้แรงที่ตัวเองเท่าไหร่นะ คือนางอ่ะจะแรงที่ ulti แล้วก็แรงที่การโจมตีปกติครบ 6 ครั้งนะ อันนี้คือจะเป็นการ เล่น damage อย่างชัดเจนมากๆ แล้วก็จะทำให้นางนั้นสร้าง damage ได้ถี่ที่สุดแล้ว คือแน่นอนว่า skill ที่ควรจะอัพเลยคือเป็น skill ตีปกติกับ skill ulti นะ พรสวรรค์อัพ ก็ได้ หรือว่าอัพไม่ต้องสุดมั่งก็โอเค แต่ skill E เนี่ยมันไม่ได้เป็นการทำ damage หรือว่าอะไรเลยนะ มันเป็นการ heal เลือดแล้วก็เสกหุ่นออกมาใหม่ ถ้าสมมุติว่า ทุกคนไม่มีหุ่นในสนามใช่ไหมทุกคนกด E ปุ๊บจะได้หุ่นมาทันที นอกจากนั้นไม่ได้บวก damage อะไรไปเลยแม้แต่นิดเดียวนะ เพราะฉะนั้น skill เนี้ยไม่ได้จำเป็นที่จะอัพเลย ถ้าทุกคนที่มีใจอวยรักนางก็สามารถที่จะอัพได้นะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่นางนั้นเล่นยากปกติเลยคือทีม ทีมอันนี้คือเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เดี๋ยวเราจะพูดถึงคลิปนี้ได้ว่าจะมีทีมถูกกับทีมแพง 2 ทีมนี้นะครับ ที่ผมจะแยกเป็น 2 อย่าง แล้วก็มีการแนะนำ LC ด้วย ก็เพื่อที่จะแยกแยะ อะไรหลายอย่างนะ แล้วก็มีการ จำแรง damage ด้วยว่า LC อันไหนที่มันสามารถที่จะใช้กับ Aglaea ได้ดีที่สุดณเวลานี้ที่ผมนั้นไปลอง ID เพื่อนๆมา แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถที่จะไปเอา ID เพื่อนมายืม แล้วก็ทดลองอัดคลิปได้ นั่นก็เพราะว่าเพื่อนผมปลด E รอนไปที่เรียบร้อยนะ มันก็ถือว่าเสียดายไป ผมก็เลยเข้า ID ผมมาเพื่อที่จะเข้าทดลองตัวละครนะ เพราะฉะนั้น damage ตรงเนี้ยกับการเล่นจริงอ่ะอาจจะต่างกันค่อนข้างเยอะนะ คือมันอยู่ที่ buff อวยด้วยว่า buff มันจะอวยนางหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นเลยคือทีมต้องพร้อมของต้องพร้อม LC ควรจะมีไว้นะ ถ้าไม่มีเนี่ย damage ที่เพื่อนจะทำได้เนี่ยอาจจะหายไปประมาณ 10% เลยก็ว่าได้นะ แล้วก็ตัวคูณ damage ต่างๆ ที่นางทำได้เนี่ยทีมแล้วอันนี้จะห่างกันมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นก็ทุกคนจะว่าไงก็เชิญเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดถึงทีมที่ผมจะแนะนำนะ คือผมไม่มีการพูดถึงแบบ skill เลยมากมาย เพราะว่าคลิปมัน ทุกคนอาจจะลงไปหมดแล้ว แล้วก็เปิดมาเล่นกันเรียบร้อยแล้ว ผมขอแนะนำทีมมันแล้วกันนะครับไป โอเคครับ เรามาพูดถึงตัวละครมูลค่าทีมแดงก่อนนะ แน่นอนว่าก็จะเป็นตัวละคร 5 ดาวหมดเลยนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะมีตามแบบผมหรือเปล่า อันนี้เป็น ID ที่ผมไปยืมเพื่อนมาทดลองนะครับ คือ speed ของ RKR ที่เพื่อนผมทำได้เนี่ยประมาณ 168 เลยนะ แล้วก็ของ Sunday จะอยู่ที่ประมาณ speed 162 แล้วก็ ulti ของโรบิน แล้วก็บวกกับ skill passive พรสวรรค์ แล้วก็ take ที่เรานั้น up ไปก็ speed จะเท่าๆกับ RKR ไม่ก็สูงกว่าเลยนะ คือตอนนี้นับว่าตัวที่ออกก่อนเนี่ยไม่โรบินก็ RKR นะครับสองอย่างนี้คือดูไปได้เลย เพราะว่า speed ของโรบินเนี่ยมันบวกให้ตัวเองอยู่แล้ว ช่วงต้นเกม แล้วก็หัว speed ต่ำๆก็ได้ ออกที่หลังน่าจะโอเคที่สุดแล้ว คือณปัจจุบันนี้ถ้าทุกคนนั้นอยากเล่นเป็นสายไหนคือเชิญเลยนะ แต่นี่คือที่ผมนั้นลองมา ข้อหนึ่งเลยคือโรบินไม่จำเป็นต้องมี LC จบ E0 S1 ก็จบแล้ว ไม่ต้องมีตัวละครอื่นแบบมา support ก็ได้ แต่ถ้าทุกคนแบบอยากจะถามว่าถ้าผมไม่มีซันเดย์ควรเล่นอะไรเหรอ ถ้าจะเอา basic ที่ผมแนะนำก็จะเป็นMC นะครับ ผมผ่านความทรงจำ จากแทนซันเดย์ก็ได้ ทีมจะถูกลงมาหน่อย และก็ประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ยจะลดทอนลงมาเยอะมากๆ ถ้าต่างจากการมีซันเดย์กับไม่มีซันเดย์อันนี้คือจะเห็นผลแบบชัดมากๆเลยนะ และก็อีกอย่างนะครับหัวเอามาเติมพลังงานให้กับ อาไกอาแล้วก็ heal แล้วก็ล้าง buff ได้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละคร 5 ดาวที่จำเป็นนะตอนนี้ที่ผมไปทดลองมา ก็จะเป็นหัวนี่แหละ เอาเวนไม่ work เพราะเอาเวนไม่มีเติมพลังงานอะไรทั้งนั้น มีแต่การ buff โล่แล้วก็เสกโล่แล้วก็ช่วยเบรกถ้ามอนแพ้จิตภาพ แล้วก็ช่วยแปลสถานะได้ เพราะฉะนั้นนอกจากหัวเนี่ยผมมองว่าไม่มีแล้วหลัวชายิ่งไม่โอเคเลยครับ ถึงหลัวชาจะฮิวแรงจะล้าง buff ได้ก็จริง แต่มาฮิวได้แค่ตัวเดียว และถ้าเราใช้ passive พรสวรรค์หลัวชาก็ต้องตีปกติด้วย เพื่อที่จะ ดูดเลือดกลับเพื่อในทีมก็ได้ เพราะฉะนั้นหลัวชาผมไม่นับแล้วกันนะ ตัว4ดาวใช้เป็นอะไรก็ได้เดี๋ยวผมค่อยพูด ผมขอพูดถึงตัวละครอย่าง 5 ดาวก่อนนะ โอเคไป หนึ่งเลยคือตัวละครที่จะได้เปิดก่อนคือโรบิน โรบินกด skill E buff ปุ๊บ แล้วก็ให้อาไกอา ตีปกติ ถึง turn ของ ซันเดย์ซันเดย์ก็ดึงกลับมาใหม่นะครับ แล้วก็ skill ต่อไปเรื่อยๆ คือตอนนี้มันจะมีให้ดึง 2 ตัวผมว่าระหว่างดึงหุ่นกับดึงอาไกอาถ้าเป็นผมอะหุ่นดีกว่า เอาหุ่นมาทำ damage เพราะ damage ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่หุ่นนะอาไกอาเนี่ยเหมือนแบบเป็นตัวแบบ ช่วยทำ damage ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเก็บ stack ครบ 6 ปุ๊บ มันจะทำ damage ได้รัวมากๆ damage ของนางแรงที่หุ่น อันนี้คือผมน่าจะทดลองมาอย่างชัดเจนนะ ส่วนหัวหัว ถ้าถึง turn นางปุ๊บเดี๋ยวน้องเมื่อไหร่ ก็กด skill E ครั้งหนึ่งเพื่อ buff นะครับผมแล้วก็ล้าง buff ให้ตอนเวลาโดนสถานะอะไรนั่นแหละ ถึง turn ปุ๊บจะได้ไม่ต้องนะผมรอ turn ต่อไปเพื่อที่จะล้าง speed ก็เท่าไหร่ก็ได้น้องหัว แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำก็น่าจะประมาณสัก140นะ ผมว่า135เนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะเล่นนะตอนนี้ ทีมที่ซันเดย์ที่ผมลองมาก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าทุกคนไปโดนมอนลด speed อันนี้คือความชิบหายของเพื่อนเลยนะ อ่ะถ้าสมมติว่าเรา balance speed มาดีแล้วใช่ไหม ถ้าเราแบบไม่ได้เจอมอนที่มันแบบโดนกักกันหรือว่าเราแบบโดนลดนู่นหรือว่าโดนแบบไม่สามารถออก turn ได้เลยแบบเนี้ย อันนี้คือทีมเนี้ยจะพังทันทีเลยนะ speed ที่เรา balance มาช่วงต้นเกมหรือว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยจะ drop ไปทันทีเลย คือบางครั้งเนี่ยการโดนลด speed เนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะ อันนี้ทีมแพงนะ นอกจากคุณผู้ชมจะแพงแล้วก็ต้องเล่นให้เป็นด้วย ถ้าเล่นไม่เป็น damage ที่เพื่อนๆจะทำได้เนี่ย จะหายไปประมาณ 60%เลย ผมพูดเลย เพราะฉะนั้นนี่คือราคาของทีมแพงที่สุดที่ผมนั้นลองมานะ อ่ะ ต่อไปนะครับผมเป็นตัวละครทีมถูกนะ ก็จะเป็นอาไกอาแล้วก็ติงหยุนนะ ร่าง4ดาว แล้วก็ MC จิตภาพ เอ้ย ขอไปผม MC ความทรงจำ อันนี้คือผมใส่ไป DMG ไม่มีหรอก มันไม่ได้ buff อะไรนะ แล้วก็ลุงกาลเกิล อันนี้จะเป็นทีมที่เล่นยากกว่าแล้วก็ช้ากว่าด้วย เพราะฉะนั้นแล้วทีมนี้ถามว่าเล่นพลาดได้ไหม เล่นพลาดได้ เล่นแบบสามารถจบภายในกี่ cycle ประมาณ4หรือ3เท่านั้นนะ ถ้าเทียบกับทีมเต็มที่ผมนั้นลองแบบ full max มาแล้วก็เล่นแบบไม่พลาดนะ จะจบที่ประมาณ 2 หรือ3 cycle 1 cycle ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่รอบนี้มอนมันไม่ค่อยอวยเท่าไหร่ไง ก็เลยแบบจบช้านิดนึง ถ้าเทียบกับทีม 5 ดาว แต่ทีมเนี้ยประมาณ 4 หรือ 5เลยนะที่ผมลองเล่นมา ถือว่าช้าปกติ ถ้าถามว่าไม่มีการเกิลใช้ได้ ก็สามารถใช้พวก Net Link ได้ และก็ MC เหรอ ผมว่าทุกคนน่าจะมีหมด ถ้าคนที่เล่นช่วงได้ผ่านมาแล้วอ่ะ แล้วก็ติงหยุนสามารถใช้ใครแทนได้ ก็ถ้าจะแพงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นโบเนียสปาร์เคิลผมรู้สึกว่ามัน buff ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และก็อีกอย่างหนึ่งคือสปาร์เคิลน่ะ ผมไม่การันตีได้ว่ามันจะดึงขึ้นไง ถ้าในจังหวะที่มันดึงไม่ขึ้นเนี่ยชิบหายของเพื่อนๆของจริง ผมไม่อยากจะแนะนำสปาร์เคิลเท่าไหร่ ถ้าจะแนะนำคือแนะนำโบเนียดีที่สุดแล้ว หันยาเติมพลังงานได้ไหม เหมือนจะเติมได้ใช่ปะผมไม่ได้หันยานานแล้วอะผมลืมอะนั่นแหละ ไม่ได้ไปทดลองด้วย คือคลิปเนี้ยผมทดลองหนักมากๆ แล้วก็ลองหลายๆอย่างจริงๆนะประมาณนี้ แล้วก็ถามว่าใครแทนติงหยุนได้มั่ง ก็แอสตา buff ATK ได้เร่ง action ได้ไม่ค่อยโอเค ติงหยุนน่าจะเป็นตัวละครที่ผมว่าทุกคนน่าจะมีที่สุดใน ID นะ มี E4 ก็โอเคนะ ใช้ได้แล้ว E0 ก็พอไหว เพราะฉะนั้นนี่คือทีมราคาที่ถูกที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นก็มีทีมอะไรก็เล่นๆไปก่อนแล้วกันนะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ LC ที่ผมนั้นได้ลองมาเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ของ R5 เนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้ final นะว่ามันจะ 100% ไอ้ 94.2% เนี่ย อย่าเพิ่งตัดสินว่ามันคือ damage ที่ใช่ เพราะว่ามันยังไม่มีที่แบบมันขัด 5 ไง ผมมีแค่ขัด 1 เท่าที่ลองมา damage อยู่ที่ประมาณ 85% เป็นอันดับ 2 เลยนะ ส่วนของ เหมยกับเฮอร์ต้ายังไม่ได้ลอง มันปั้นไม่สุดอะ เวลแค่ 30อะถ้าเอามาใช้มันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ไง ก็เลยเอาแค่ 2 อย่างนะผมคือ LC ประจำตัวกับ ของ BP นะครับ น่าใช่นะ BP เติมเอาอันหนึงก็ได้แล้ว คือนอกจากนาง LC ประจำตัวจะบวก damage ให้แล้ว damage ตีถี่ขึ้นแล้ว ทุกคนยังจะได้เรื่อง speed อีก เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเพื่อนๆทำ speed ได้ประมาณสัก160 ไม่ก็ 150 ใช้อันนี้ไปอ่ะ speed น่าจะบวกประมาณสัก 12 ไม่ก็ 18 นี่แหละ ก็เท่ากับว่าจะบวกไปประมาณ รวมกับที่เรามีก็ 160 ขึ้นเลยนะ คือตัวละครตัวนางอ่ะถามว่าเป็นตัวที่หิวอะไรบ้างเหรอหนึ่งในคือหิว cri rate แล้วก็ cri damage แล้วก็ speed 3 อย่างนี้เชียร์ถามว่าหิวอะไรบ้างก็พลังงานส่วนหนึ่ง คือมันอยู่ที่ว่าทุกคนนั้นเล่นเป็นยังไงไง บางคนเขาก็ใส่เป็น สร้อย ATK ไม่ก็สร้อยพลังงาน คือณตอนนี้มันมีให้เลือกสองทางว่า ถ้าทุกคนอยากจะเน้นความถี่ เน้นความแบบรัวแรง ก็ไปใช้สร้อย ER ได้ แต่ถ้าอยากจะเน้นแบบทีเดียวจบ หรือว่าเน้นแบบ ไม่อยากรอก็ ATK ได้ แต่ถ้าจะให้ผมเชียร์เหรอ ยังไม่รู้อ่ะ เพราะว่าผมทดลองมาหลายอย่างมาก ณ ตอนนี้คือยังไม่ได้ final ว่าอันไหนดีกว่า แต่ทุกคนเขาบอกว่าสร้อย ER พอใช้ได้ ATK รู้สึกว่าจะไม่ขนาดนั้น อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันทุกคน ก็ถือว่าผมมาแนะนำตอนนี้เท่านี้พอ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยผมสำหรับตัวละครอย่างอาไกอานะ คือถ้าทุกคนนั้นคิดว่าตัวละครนี้เล่นยากหรือว่าอะไรยังไงก็ถือว่าคอมเมนต์ได้นะ คือผมรู้สึกว่า ข้อมูลตรงนี้มันไม่ได้ final 100%นะ แล้วก็ผมมีบางจุดที่ผิดพลาดไปด้วย แต่ก็ทุกคนที่เป็นปรมาจารย์ด้านการเล่นแนว turn-based อย่าง Star Rail เชิญคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามีหลายจุดที่ผมไม่ได้ พูดตรงแบบ 100% คือผมมีเวลาน้อยมากทุกคน คือตอนที่อาเกอากำลังจะเข้าอ่ะผมมีเวลาหาข้อมูลได้ไม่เยอะ แล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ คือผมนอนไปแค่ประมาณ 1 ชั่วโมงทุกคน แล้วก็ตื่นมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้อะไรไปบ้างนะ อ่ะ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปแบบเจอไปเจอครับ ก็ถ้าชอบผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ถ้าที่สำคัญนะครับผม ถ้าคนที่ชอบจริงๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกันด้วยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกันใหม่เจอกันบ๊ายบายทุกคน